ขออัญเชิญมาช่วยข้าพเจ้าหมู่ข้าพเจ้านิคมจอกจักรวาลเทวดาทั้งหลายทั้งสิบหก สิบหกห้องชั้นวิมานชั้นสวรรค์ขอเชิญมาชุมกันในวันนี้ทั้งเทวดาอารักษ์แปดราศีพระภูมิเจ้าที่ท่านเจ้ากรุงพาลีจงมาดำรงคุ้มครองตัวข้าพเจ้าคุ้มเสนียดจัญไรด้วยฤทธาสารพัดการใดๆขอให้ประสิทธิ์ประสิทธิแก่ข้าพเจ้าอิติปิโสภควะคุณแก้วสามประการ ขอให้สิงสู่อยู่เหนือเกศาแห่งข้าพเจ้าทุกวันวานข้าพเจ้าขอเชิญบรมครูในสัพพโลกาจารย์ อีกคุณบิดรคุณมารดาจงมาสถิตอยู่ในตัวข้าทุกเวลาสิทธิพุทธามหาราพังสัพพสุขังพระวันตุเมสิทธิธรรมามหาราพังสัพพสุขังพระวันตุเมสิทธิสังฆามหาราพังสัพพสุขังพระวันตุเมนะโมพุทธายะสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกาลิยะ สิทธิกาลิยังตถาคโตสิทธิเตโชทิโยนิจังปรมังสุขังอธิตะเตโชชัยไตยตึงทั่วโลกธาตุเสด็จมาประสานประสิทธิ์แก่ข้าพเจ้าให้ท่านจงมาคุ้มครองเสนียดจันไร หมู่ข้าพเจ้าตัวข้าพเจ้าจงอย่าได้มีบังเกิดมีเวรภัยทั้งหลายเลย นะโมธัมมายะสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกาลิยังตถาคโตสิทธิเตโชทิโยนิจังปรมังสุขังอธิตะเตโชชัยไตยตึงทั่วโลกธาตุขอเชิญท่านมาประสาทประสิทธิ์ประพรให้แก่ข้าพเจ้าหมู่ข้าพเจ้า ขอให้มาคุ้มครองเสนียดจันไรให้ข้าพเจ้าหมู่ข้าพเจ้าอย่าได้เกิดบังเกิดมีโรคภัยทั้งหลายเลยอย่าเข้ามาเบียดเบียนตัวข้าพเจ้าเลยนะโมสังขยะสิทธิกิจจัง